สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาปรึกษาคุณหมอนะครับที่HERS Clinic นะครับ วันนี้มาทำหล่อกัน นะครับเห็นได้ว่านะครับมีวงๆนะครับที่แก้ม นั่นคือไขมันที่แก้มนะครับ เวลาพอผมยิ้ม จะมีไขมันที่แก้มนะครับ เยอะมากเลยเวลาถ่ายรูปนะครับ หรือว่าเวลาออกกล้องเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะครับ แล้ววันนี้นะครับคุณหมอก็ให้คำปรึกษาว่าถ้าเกิดว่าผ่าตัดนะครับ ไขมันที่แก้มเนี่ยจะช่วยทำให้หน้าของเรานะครับ ดูเด็กลงแล้วก็ดูกระชับมากยิ่งขึ้นด้วยครับ อันเรื่องจากวัยของผมนะครับก็คือ 30 แล้วนะครับ มันจะทำให้ไขมันนะครับจากที่อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะค่อยๆหย่อนคล้อยลงมานะครับทำให้หน้าดูแก่นั่นเองนะครับ ตามวัยตามอายุนะครับ แล้วก็ตามแรงโน้มถ่วงด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมานะครับปรึกษาคุณหมอแล้วก็มาทำเคสกับคุณหมอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าความเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อไปนะครับ บ๊ายบาย